วันที่ 2 กันยายน 2568 นายทวีสิทธิ์บุญธรรม ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมเตรียมการ Pre-Work Session ด้านการพัฒนาระบบตัวชี้วัด การดำเนินงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของอาเซียน โดยมีผู้แทนประเทศสมาชิกอาเซียนพร้อมด้วย หน่วยงานภาคีจากภายนอก สำนักเลขาธิการอาเซียน นายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อชี้แจงที่มาวัตถุประสงค์ของการปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์ระบบข้อมูลตัวชี้วัด Scorecard พร้อมนำเสนอการออกแบบ อธิบายกระบวนการเข้าใช้งานรวมถึงระบบข้อมูลตัวชี้วัดใหม่ โดยที่ประชุมร่วมกันเสนอแนะ และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆ ในระบบข้อมูลตัวชี้วัด และนำผลที่ได้จากการประชุมไปนำเสนอ ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารเครือข่ายความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของอาเซียนครั้งที่ 26 และในช่วงบ่ายผู้เข้าร่วมประชุมได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เพื่อศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมไทย วันพุธที่ 3 กันยายน 2568 นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของอาเซียนครั้งที่ 6 และการประชุมวิชาการเครือข่ายความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของอาเซียนครั้งที่ 12 โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวรายงานพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง กระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้แทนประเทศสมาชิกอาเซียน สถานประกอบกิจการที่เข้ารับรางวัลจาก 9 ประเทศ เพื่อยกย่ององค์กรที่มีมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานระดับสูง พร้อมกระตุ้นให้องค์กรอื่น ๆ ในภูมิภาค ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยและสุขภาพในการทำงาน และเปิดโอกาสให้แต่ละประเทศได้แลกเปลี่ยนความรู้และนวัตกรรม และนำไปปรับใช้ในการดูแลแรงงานของเราให้ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้กล่าว closing remarks ในพิธีปิดงาน และในช่วงค่ำผู้เข้าร่วมประชุมร่วมรับประทานอาหารค่ำโดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวต้อนรับเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกเครือข่าย วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 นายสันติ นันตสุวรรณ รองปลัดกระทรวงแรงงาน ผู้แทนกระทรวงแรงงาน ในฐานะประเทศ เจ้าภาพให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารเครือข่ายความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของอาเซียน ครั้งที่ 26 จากนั้นหัวหน้าคณะผู้แทนสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศเจ้าภาพจัดการประชุมในปีที่ผ่านมา กล่าวถ้อยแถลงและส่งมอบตำแหน่งประธานการประชุมให้กับเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หัวหน้าคณะผู้แทนประเทศไทย ในฐานะประเทศเจ้าภาพจัดการประชุมพร้อม ด้วยนายศักดิ์สินตุลาธรรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายทวีสิทธิ์บุญธรรมผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน นายอัครพงษ์นวลอ่อนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงานสำหรับการประชุมดังกล่าวแบ่งเป็น 2 ช่วงคือช่วงที่ 1 Closed Session การรายงานผลการดำเนินงานภายใต้กรอบความร่วมมือของประเทศสมาชิกอาเซียนแต่ละประเทศ และติดตามผลการดำเนินการและช่วงที่ 2 Open Session ซึ่งเป็นการนำเสนอข้อมูลและหารือร่วมกับผู้แทน จากหน่วยงานสนับสนุนจากภายนอกภาคีเครือข่าย เพื่อพิจารณาแนวทางความร่วมมือในการดำเนินงาน หรือการสนับสนุนทางเทคนิค หรือทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง 1. กองความปลอดภัยแรงงาน จัดโครงการ รวมพลังคนพันเอสภายใต้หัวข้อ Safety Network เพื่ออนาคตความปลอดภัยของประเทศไทย เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2568 โดยมีนายจักรพงศ์สุเมธโชติเมธา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน พร้อมด้วยนายสมัครปัทมสุคน รองปลัดกระทรวงแรงงาน เรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นเกียรติณศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนท กองความปลอดภัยแรงงาน จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จปผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ ครั้งที่มเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรรองอธิบดีกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดและนาย ทวีสิทธิ์บุญธรรมผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส ผู้บริหารกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมมอมารี จังหวัดชลบุรี เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการ ขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาวะในองค์กรให้ประสบผลสำเร็จ โดยมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ